สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะโอ้โห
นี่นะคะ
เราจะตำส้มตำกันนะคะโดยที่มะละกอนะคะสดๆจากต้นเลยนะคะนี่มะละกอของเรา
ไป เราไปตำกัน
โอ้ยไปไปไป
อ่ะ stop เลย
น่าจะอร่อยนะสดนี่ดูยางสิยังหยดติ้งๆอยู่เลยกรอบๆอร่อย
โอเค เราขอเจ้าของบ้านแล้วนะคะ
ขออนุญาตนะคะขอมะละกอไปตำเด้อ
ไปเวลา
ไปไปเลยค่อยเดินไป
จะสิออกเฮือนอีกบ่
อืมอืม
เอาเลยบอก
เราก็มาแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวหาเครื่องก่อน stop ก่อน stop ก่อน stop stop เอามาทำการปอกนะคะ โอ้ย ก็จะมาตำมะละกอกันนะคะ
เก็บมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะฉับฉับเชาะเชาะนะคะลีลานะคะการฉับนะคะทั้งนั่งทั้งยืนนะคะ
ตอนไงคือคนเด้อครูคิเดนี่ล่ะ
นั่นละ
อ่ะเดี๋ยวเราไปตำมะละกอกันนะคะ
สูตรนี้สูตรปุ๊ระเบิดขวด
มาดูระเบิดขวดนะคะมีเตรียมเรียบร้อย
อันดับแรกใส่อะไรลงไป
เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะคะ
อันดับแรกใส่พริกลงไป
ใส่กระเทียม โอ้ยอย่าจ้องมากเขินนะเนี่ย
อืมครั้งแรกนะเนี่ยได้เห็นพี่ปูตำส้มตำ
ครั้งแรกบ่ตำหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ แนนเพิ่งเห็นไง
โอ้แนนเพิ่งเห็น
อืม
แต่ฝีมืออาจจะได้ชิมอยู่แต่ว่าเพิ่งเห็นวิธีการตำสเต็ปการตำของพี่ปู
อ่ะ อ่ะปุ๊โชว์ฝีมือตำส้มตำ
ดูหน่อยมันเห็นไหมเห็นหัวหัวขาดไหมนะ
เอ็น
โอเค
เอ๊ะ ทำไมขาตั้งกล้องมัน
ผงนัว
โอ้ใส่ไปแล้วครับพี่น้อง
<laughs> แนนมองหน้าเลย
ผงนัว
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก
ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนพอ
อ่ะ ใส่พริกใส่กระเทียม
ตาล
อันนี้น้ำตาล
อืมอันนี้ก็นัวอันนี้ก็นัว
โอ้อ่า
อื ม
<laughs>
มา
หยอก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 นะคะ
อืม อันดับแรกต้องตำใส่เครื่องปรุงก่อน อืม
ยืนเห็นไหม
อันนี้เราจะทำน้ำแบบ ทำน้ำแล้วก็เอาเส้นเข้าไปคลุกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม โอ้ ตำนี้สะเทือนไปถึงนู่นเลยพี่น้อง
เอาผ้ารอง
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ให้มันชิม
พี่ปุ๊จะเปิดร้านขายส้มตำใช่ไหม
เคยขายส้มตำมาก่อนไหมเนี่ย
จะเปิดร้านขายส้มตำใช่ไหม
โอ้โห
พี่ปุ๊เผยแล้วจะเปิดร้านขายส้ม
เออ โอ้โห
อย่าว่าจังสั้นอย่าว่าจังสั้น
จริงเปล่า อืม
ให้ชิมขี้มือก่อนเอาไม่ใช่ฝีมื
<laughs> ฝีมื
โอ
อ
อ
้ ขี้ให้ชิมขี้มือก่อน
ฝีมือฝีมือ
อ่าได้ข่าวว่าปุ๊จะเปลี่ยนอาชีพใหม่นะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเรารอติดตามปุ๊ระเบิดขวด
แล้วก็จะใส่ผสมผสานลงไปแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
อืม
เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส้มตำนี้มันเป็นแบบอาหารหลักของอีสานเลยนะ ไปตรงไหนถ้าไม่มีส้มตำเนี่ย
แม่ดาก็เคี้ยวได้ก็เคี้ยวเคี้ยวไม่ได้ก็เคี้ยวนะคะ
เคี้ยวไม่ได้ก็กินเลย
อืม
ใช่แล้ว
อันนั้นก็น้องแนนนะให้กำลังใจอะพี่น้อง จ้ะ รอตรงน้ำปลาร้าเลยนะน้องแนนนะ
ค่ะ
ปาดไปแล้วนะ
โอ้
พอ
พอดีมากมาก
โอ้โห
เดี๋ยวนะยวกกันสักหน่อย
ปลาร้า ปลาร้ามาแล้ว ปลาร้ามา
เขย่าก่อน
ไปแล้วปลาร้าไปแล้ว
ปลาร้า
ปลาร้า
หนึ่งช้อน
อ
พอไหมื
ม
มันที่เค็ม
ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มใช่ไหม
เอาที่พี่ปูสบายใจเลย
ตามที่สบายใจใช่ไหม
อันนี้ก็อย่าใส่เยอะนะเค็ม อืม
อันนี้น้ำมะ
อันนี้
โอ้น้ำมะนาว
นา ว
คั้นแล้ว
ใส่เยอะเปรี้ยวเยอะ
ใส่เยอะเปรี้ยวเยอะ เป็นไงพี่แอนดูให้หน่อย
เออเรียบร้อย
โอ้แค่แค่ตำเครื่องก็น่ากินแล้ว
ไม่มีปัญหา โอ้โห น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง
อืมเส้นลงละ
กินกี่คนเนี่ย
อื้อหือ ใส่เส้นลงมะละกอลงไปแล้ว
สองสามคน
พอไหม
อืม
พอ
มันจะ หลายแล้วเนาะ
โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห ปุ๊
อืม
เปิดร้านขายส้มตำเลย
คือบอ
อืม เนาะ ใช่ไหม แบบว่าสั่งเลย ตั้งอยู่ร้านนั้นน่ะ ใครมาปุ๊บส้มตำข้าวเหนียวดิ อืม เนาะ โอ้โห น้ำลายไหลเลยพี่น้อง โอ้โห
แนนชิมเลย
หืมให้ยันชิมเหรอ
งานช้อนแนนชิมดิ
ขนาดเรายืนตรงนี้เรายังน้ำลายไหลเลยพี่น้อง เพิ่งกินมาม่าเสร็จ
อืม
เปรี้ยวไหม
อ่ะแนน
อืม
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก บอกได้บอกได้
เปรี้ยว ใส่ปลาร้าป่ะ
อืมเปรี้ยวต้องใส่อะไร
นิดนึง
อ่ะนิดนึง
อ๋อแอนบอกนิดนึง
อ่ะใส่ปลาร้านิดนึง
มะนาวมันอันนี้
ขาดปลาร้าพี่น้อง แถบนี้ก็นิยมปลาร้า
พอ
อืม
พร้อมเสิร์ฟนะคะ
โอ้ อ่ะ
แซ่บแล้ว
ข้าวเหนียวไปนิ้วกระติกเลย
นี่ดูท่าขูดนี่
จะพอกินไหมอ่ะจะพอกินไหม
อ๋อ
อืม
พร้อมเสิร์ฟ
โอ้เอา ตักตักตัก
อืม
อื มพี่น้อง น้ำลายไหลเลยพี่น้อง
เมนูบ่ายนี้โดยเชฟปุ๊นะคะ
เชฟปุ๊ระเบิดขวด
ยังระเบิดขวดได้เลย นี่เราจะตกแต่งสวยงามแล้วก็เอาแถวนี้แหละ
โอ้
ผักก็มี
ตกแต่งมีการตกแต่งด้วย โอ้สลัดสลัดเสิร์ฟเสิร์ฟเอ้
เออ
ย
เราก็เอาแถวนี้แหละ
อืม
ไหนเอาถั่วงอกไหม
อ่ะ
เราก็เอาแถวนี้แหละ
อืม
โอ้ยมีถั่วงอกด้วยเฮ้ยส้มตำมีถั่วงอก
โหระพาด้วย
นี่เราก็เอาแถวนี้แหละ
ส้มตำใส่ถั่วงอกด้วยพี่น้อง
เต็มเต็มนะคะ ครบเครื่องนะคะ
อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน
โอ้โหโชว์เลยโชว์เลยโชว์
โอเค
พร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมรับประทานนะคะ
อืมมาพร้อมเสิร์ฟ
โอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไหนเราดูหน้าตาส้มตำแล้วกัน
อืม อืม
น่ากินมาก
นี่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็
แซ่บแซ่บ
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
น่ากินมาก
ถือถือ
มาเสร็จแล้วนะคะเราก็มากินกันนะคะ
ไม่แอน
โอ้มาเอ็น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 
มานั่งรวมจุ่มดิ
เออจุ่มจุ่มกันจุ่ม
มานั่งให้อะไร
แล้ว
กัน
คลิปสิ
จุ่มกันจุ่มกัน
ไข่จะเย็นได้เนี่ย
จุ่ม ปุ๊ค่อย
อืมกล่องข้าวเหนียว
ค่อยได้ยินว่าได้ข่าวมาว่าจะเปลี่ยนอาชีพ
อืม พี่แอนบอกพี่แอนบอกเปลี่ยนอาชีพเหมือนกัน
ทำอะไร
ส้มตำเนี่ยง่ายดีเด้
ขายส้มตำบ่
เออ ปลูกมะกอกเยอะๆ
อืม
อุ้ย
ต้องปลูกมะละ
ออกลูกแล้ว
ปลูกมะละกอก่อนนะ
เก็บสดๆจากต้นนะเนี่ย
เอ้า
ป้าไข่เย็น
บ้านหลังบ้านน่ะมีหลายหลายลูกอยู่เห็นอยู่
กำลังขึ้นอยู่
ไม่ใช่ที่ยายนี่มันรดน้ำทุกวันนะหลังบ้านเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละก็นี่ไงก็นี่ไง
เออ
ลูกนี้ที่มันไม่ไม่ได้ตามหมดนะแช่ตู้เย็นไว้
ลองซิมเบิ้งนี่ผักก็เก็บจาก
เออเออ
เออตอนเย็นถ้าเผื่อป้าอยาก
ที่เราปลูกไว้
เออ
ตำอยากอะไร
นะคะนี่
เออ
นี่แหละ
ไข่เย็น ส้มคือเก่าเลย
ตำกุ้งตำหอยมันอร่อยดี
ไม่ส้มส้มคือเก่า
ขาด ไอ้นี่เราไม่ได้ว่ากันนะขาดอะไรอย่างนะ
อะไร
ขาดหอยจุ๊บเนาะ
มา
ที่ที่ว่ามันมีแต่เนื้อเนาะที่เขาตำตำเขาเรียกตำเลย
อืม ไม่ไม่ใช่หอยจุ๊บนี้
ย่าย่าทำอะไร
ย่าผูกแปลงผักอยู่ข้างบนแล้ว
เพื่อนสิเพื่อนบอกกินมั้ย ลูกเต้าเพื่อน
ที่เรียกแกแกก็กิน
เรียกแกไหมใจโทรศัพท์เบอร์แกได้ปะ
อืม รู้ทำไมไม่มีถ้ามันมีเบอร์นะ
ค่อยมีจะมี ทาน
ฮะ
พูดไม่ใส่ปูปลาร้าหมด
ย่าแกไปไหนนะ
ก็ค่อยจำไปเรียกขวดไหน
อยู่ข้างบน
บนไหน
ข้างบนบุ้นเนี่ย
ข้างบนบ้านแก
เอาไปปลูกผัก
ใช่ไปทำแปลงผักแปลงผัก
ร้อนเนี่ย
ใส่ไปซื้อๆได้อันนี้ใส่ให้มันหวาน
ร้อนเนี่ย
ไปไหนเขาก็มาตำกินเอง
แกมีลูกมาช่วยไงแกก็เลยรีบทำ
ทำรีบทำ แต่ตอนนี้ค่อยนึกแล้ว
อืม แกปลูกอะไรอ่ะ
เขาก็ปลูกสวนครัวของเขาสารพัดนั่นแหละ
เอาแล้วถือถ้วยอย่างมาคือบ่กิน
บัดนี้นะ
อืมเอาไว้กินเย็น
นี่ก็ปลูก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  จะเอาทองที่ไหนกิน
แล้วก็ไปทำบุญสิคะ
เออ ลุงวังบอกว่าเราเก็บแช่แข็งไว้
เก็บใจแข็ง
แล้วก็เก็บไปวัด เนาะ
เคยเห็นไหมสะพายเกาหลีนะ มันมีตู้ตู้แช่น้ำแข็งอะนะ
อืมสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
อืม
เขาพันพันพันกระดาษอ่าสูบ
นะคะ
อยู่ได้นาน
ยา
อืม
แล้วก็เอาใส่ไว้ในช่องฟิต
อืม